ดีครับ คุณครูมาให้กำลังใจครับ นี่ก็สิม้างหลังคาครับ หลังคาที่ไว้ ใส่โครงเหล็กนี่ ต่อแล้ว เจ็ดเมตรเนาะต่อยางละเมตร
นกไม่รั่วนั่นว่าต่อกันไม่เลยต้นนะ
เรียงเขาเอื้อนว่าใส่ยั่วเหรอ ว่าใส่งัวว่าได้ติว่าใส่ยั่ว
เอาได้ไปใช่ดิ ไม่จับไปนั่นไม่น้องยังไงเนาะ
หลังคามุงไหมครับ หลังคาใหม่ครับพี่น้อง ก็คนวัดขนาดหลังคาคือเป๊ะเป๊ะดีแต่ว่า
จะทุกข์ใจ มันได้แรงออก คนซอกปรอกว่ามันไม่ซาไร ทำที่ให้ตายก็แพ้คนถูกใจ ทำที่ให้ตายก็ยังไม่ถึงไหนก็เพราะว่าไม่ซาไรและไม่ได้แรงออก หมดแล้ว